สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆท่านครับ ที่กำลังรับชมช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชอยู่ในขณะนี้ครับพี่น้องครับ บ่าวตึงมีงัวท้องครับ ท้อง 6 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับ โดยบ่าวตึงครับ คลิปตรวจท้องบ่าวตึงใส่ไว้ช่วงท้ายเด้อครับ เด้อครับ เพิ่นผสมโตมาครับ ลูกตัวที่ 3 อยู่ในท้องครับ สีแดงสดๆครับ ท้ายสูง 132 ครับ เพศเป็นเพศดำครับ พ่วงหางสีดำครับ เล็บดีคอขาดีครับ นมสีเต้าครับ ลำโตยาวครับงัวตัวนี้ครับ สีแดงเข้มครับ งัวสดใสแฮงครับตัวนี้ครับ เนื้อหนังยังซุ่มดีอยู่ครับ ลูกตัวที่ 3 อยู่ในท้องครับ เป็นลูกผสมโตมาครับ แอวละพันครับ เพิ่นผสมไว้ครับ พ่อพันธุ์บราห์มันนำบ้านครับ นมสี่เต้าครับ โอ้ยครับ เงาหางใหญ่ๆครับ เพศเป็นเพศดำครับ ท้ายสูง 132 ครับพี่น้องครับ โอ้ เล็บงามแฮงครับงัวตัวนี้ครับ โอ้ เล็บสักงามครับ โอ้ เล็บงามแฮงครับงัวตัวนี้ครับ หายากครับ เล็บสักลงแนวนี้ครับ เบิ่งครับเล็บครับ เล็บดีคอขาดีครับ นมสี่เต้าครับ บือลึงยันๆครับ ที่สำคัญคือเพิ่นท้องครับ ท้อง 6 เดือนครับพี่น้องครับ ผสมโตมาครับ หายากอีกแล้วครับ งัวท้องแดงๆแบบนี้ครับ ที่สำคัญคือราคาครับ เบาแฮงครับ ตัวนี้ครับ บ่าวตึงเปิดไว้ที่ครับ 57,000 ครับพี่น้องครับ 57,000 สำหรับงัวท้องครับ ลูกสามในท้องครับ โอ้ อนาคตอีกไกลครับงัวตัวนี้ครับ งัวเชื่องๆครับ จับได้บายได้ครับ อันนี้เพิ่นอยากตื่นงัวพ่อพันธุ์เนี่ยครับ ผูกไว้เนี่ยกับพ่อพันธุ์ครับ เพิ่นอยากย้านพ่อพันธุ์เนี่ยครับ เพราะว่าเพิ่นผสมมาแล้วครับ ลำตัวยาวครับงัวตัวนี้ครับ ท้ายสูง 132 นะครับ บ่าวตึงวัดให้มังหันครับ เพศเป็นเพศดำครับ โอ้ บ่มีหม่องติครับงัวตัวนี้ครับ บืนลึงย่านๆครับ นมสี่เต้า เล็บดี คอขาดีครับ 57,000 ครับพี่น้องครับ สำหรับงัวท้องอนาคตไกลๆตัวนี้ครับ โอ้ เงาหางใหญ่อยู่ครับ เพศเป็นเพศดำนะครับ ลำโตยาวครับ สีแดงเข้มครับ เพิ่นอยากหยอดแหน่จักหน่อยครับเห็นกระดูกคางครับ เพราะว่าบ่าวตึงแปลมาแต่น้ำไฮมันครับตัวนี้ครับบ่แม่นไฮยางครับตัวนี้เป็นไฮมันครับแปลมาครับ เพิ่งมาถึงครับพี่น้องครับ ใครต้องการครับสนใจครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับตลอด24ชั่วโมงครับมื้อนี้ครับ ท้อง6เดือนครับพี่น้องครับ ประกันท้อง 100% ครับคลิปตรวจท้องอยู่ช่วงท้ายเด้อครับเด้อ บ่าวตึงตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ งามครับงามตัวนี้ครับซื้อไปบ่ผิดหวังครับ เป็นแม่บอกได้เลยครับตัวนี้ครับ57,000ครับพี่น้อง งัวอยู่บ้านนาหวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ขนเรียบดีอยู่ครับ ลำโตยาวครับท้ายสูง132ครับ นม4เต้าครับ นมยังสดๆอยู่ครับบ่ทันย่านนะครับเด้อครับให้ลูกได้อีกสบายครับ ให้ลูกได้อีกหลายโตครับพี่น้องครับ ตัวที่3อยู่ในท้องครับลูกครับ เขาก็งามครับ กินยากินเฟื่องดีครับสุขภาพแข็งแรงดีครับบ่มีปัญหาครับ โรคไข้ไข้เจ็บบ่มีครับ สำหรับ ท่านใดสนใจครับเห็นคลิปบ่าวตึงแล้วครับ โทรมาหาบ่าวตึงด่วนครับมื้อนี้ครับ57,000ครับ อุ้ยน่าซื้อน่าเลี้ยงแห้งครับตัวนี้ครับ บือเรื่องย่านๆครับ บ่าวตึงพาเบิ่งรายละเอียดไปหลายๆครับพี่น้องครับ เพิ่นกำลังดูดกินหัวอาหารครับน้ำพอพันธุ์ครับ เพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆเลยครับพี่น้องครับลงรถมาบ่าวตึงกระถ่ายคลิปให้เบิ่งเลยครับ FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้ครับ รอไปเรื่อยๆนะครับเด้อครับเดี๋ยวก็ได้ครับจากบ่าวตึงครับ ไปตามคิวครับพี่น้องครับ บางคนก็บ่ทันเห็นคลิปครับบางคนก็เห็นแล้วครับก็รีบตัดสินใจครับพี่น้องครับ57,000ครับงัวทองตัวนี้ครับประกันทองเลยครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอขอบคุณครับ FC ที่ติดตามเรื่อยมาครับ รับชมช่องบ่าวตึงปทุมราชครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามไว้นำแน่เด้อครับเด้อ ช่องน้อยๆครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเอฟซีครับ เดี๋ยวบ่าวตึ๋งจะมาตรวจท้องงัวตัวนี้ครับ ตัวนี้ท้อง 6 เดือนครับ ผสมโตมาครับตัวนี้ครับ หยุด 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 โอเคครับ ท้อง 100 เปอร์เซ็นต์ครับ ผสมโตมาครับ ตัวนี้ราคาครับ 57,000 ครับพี่น้องครับ ท้อง 100 เปอร์เซ็นต์ครับ ผสมโตมาครับ